เอาเลยฮะกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้แล้วก็มาอยู่ในห้องครัวเราเหมือนเดิมนะหัวข้อคลิปก็บอกไว้แล้วเนี่ยเราจะมาทำมาม่ากินกันเนี่ยตอนกลางคืน ซึ่งตอนนี้ก็ได้เวลา6 โมงแล้วยังไม่คืนนี่หว่าตอนเย็นเนี่ย นะครับผมตอนนี้ตอนเย็นอยู่เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาทำ ผัดมาม่ากัน ซึ่งไปอันดับแรกก่อนที่เราจะทำ เราต้องต้มเส้น แต่ก่อนที่เราจะต้มเส้น เราต้องมีน้ำใช้สำหรับต้มฮะ แล้วก็อันนี้เอาไว้ยังไงวะพี่ ทิ้งไปก่อน
เออที่ไม่ก่อนของเล่นกูเนี่ยเล่นจังเลย
โอเคอันดับแรกครับผม เราต้องใส่น้ำไป การใส่ที่มีลีลา ชิบหาย อันนะอันนะโอ้โหใส่ไปใส่ไป อย่างที่สองเดี๋ยวนะ เอาเก็บก่อน เดี๋ยวโยนโดนยายด่า โอเคครับผมอย่างที่สองเปิดเตาแก๊สฮันเนาะโอ้โหเปิดเตาแก๊สเป็น เฮ้ยต้มไว้ แล้วก็ รอฮะ รอจนกว่ามันจะเดือด
ไม่ใส่น้ำก่อนเหรอ ไม่ใช่ไม่ใส่มาม่าก่อนเหรอ
เราต้องรอให้มันเดือดก่อน
อ๋อ
เขามีทริคเขามีทริค
อืม
แต่ก่อนอื่นครับผมเราว่าเรามา แกะมาม่ากันดีกว่าไหม
เออ แกะให้พร้อมไปเลยดีกว่า
ใช่เราต้องแกะมาม่าก่อน อะไรนะถุงโอ้ย อุปกรณ์เราก็มี อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ แฮมซีพีป่ะ
เออแฮมซีพี
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ
แฮมซีพีที่เหลืออยู่
โบโลน่า คือโบโรโลน่านะครับผมที่เราซื้อมาโอเค
ซื้อมาแล้วกินเหลือด้วย
ไม่ได้กินด้วยแม่กูกิน ครับผมแบบแรกเราต้องมีมาม่า3ห่อเพราะเรากิน2คน ปึ๊บ เดี๋ยวนะ เดี๋ยว โอเค อะไรยางเดี๋ยว อันยางเลย โอเค มาม่า3ห่อครับผม อันดับที่เราจะทำ ปั๊บกูฉีก เอามา วางอย่างนี้ แล้วก็มึงไม่คิดจะเข้ามาดูใกล้เลยเหรอช็อตอย่างนี้ดูไกลไกลเลยช็อตดีๆนี่มึงดูไกลไกล เอ้ย ดูด้วยเราใช้เป็น step นะครับ เรียบร้อยแต่ก่อนอื่นผมว่าน้ำมันเดือดแล้วนะ
ยังไม่เดือด ไม่แค่เดือดเล็กน้อย
น้ำยังไม่เดือดเว้ย
ยังไม่เดือดขั้นสุดยอด
ผมว่า มาม่าเราต้องใส่อันนี้ไว้ นะโอเค แล้วก็ตามด้วยนะครับ2ถ้วย ถ้วยแรกใส่เป็น เขาเรียกว่าอะไรวะ
น้ำมันน้ำมัน
น้ำมัน น้ำมันนะครับผมที่เปล่าเขาเรียกว่ากระเทียมเจียวน้ำกระเทียมเจียวปะ
น้ำมัน ไอ้น้ำมันไปเถอะจบจบช่างมัน
ใส่เครื่องปรุงครับผมอันนี้มันเป็นน้ำนะฮะ <laughs> โอเค
อันที่มันไม่เป็นผง
นั่นแหละ มันแกะยากจังวะ เฮ้ย สีแดงมึงซอโคตรเล็กกลัวจะถ้วยมาใส่เลยเหรอ ครับผมใส่เยอะๆมันก็น่าจะดูเยอะดีเองนะฮะ อันดับแรก ใครโทรมาวะ
เดี๋ยวสลัดทำไม
อ่ะต่อไป โอเคมา ใส่ตรงนี้ มึงฉีกยากเหลือเกิน โอเค เรียบร้อยอ่ะอันนี้ทิ้งไป แล้วก็ ไอ้พวกนี้เนี่ย
คือผงคือผงเอ้ยไม่ใส่เหมือนกันอะ
ง่าย
เดี๋ยวเดี๋ยว เทจะ
ช่างมันไปมาครับผม
อ่ะเดือดแล้วอ่ะ
อันดับต่อไปเราจะมาใส่มาม่าหนึ่ง แล้วก็
นี่
มาม่าสอง ตามด้วยก้อนที่สามนะจ๊ะ
น้ำน้อยกันไปเปล่า
น้ำน้อยต่อฝุ่น
ทำรสไม่ใช่เหรอ
เอา ย่างหนึ่งก็ได้โอเคอ่ะ แหม ไม่มีน้อยไม่มีมาก เฮ้ยมัน เฮ้ย ใส่ไงดูวะ เดี๋ยวนะเบาแก๊สกัน ไฟมันแรงเกินน่ากลัว โอเคครับแค่นี้แหละฮะก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วมาม่า โอ้โหทำไมกูต้องมาทำเมนูนี้ตอนเย็นด้วยวะเนี่ย
เฮ้ย รู้จักละ ผัดมาม่าตอนเย็นเลยนะเว้ย เฮ้ย
เชื่อผมป่ะ
หืม
แม่กู ปิดน้ำมันนะ กระทะเดี๋ยว
กระทะมึงมีปะเนี่ย มึงต้มอย่างดีกระทะมึงมีไหม
มี เดี๋ยวนี่
นี่นี่นี่ นี่
เว้ย ชึบโอเค โอ้คนดีมีกระทะ โอเคครับผมก็อันดับต่อไป เดี๋ยวกูว่ากู ปิดแก๊สนี่ละมั้ง แก๊สปิดโอเค
เออ
ปิด น้ำมันร้อนแล้ว แล้วก็
คน
เส้นก็ร้อนแล้วด้วย เส้นก็ร้อนเหมือนกัน รอให้มันไอ้นี่มัน
แยกน้ำ
แยกน้ำกับเส้นก่อนนะ
อืม
แต่ว่าผมว่ามัน มันยังไม่อืดนะพี่
ต้องอืดเหรอถึงจะผัดได้
กูอยากกินอืดมันคุ้มไง
ไม่รู้มาก่อน อ๋อกินอืดแล้วมันคุ้ม
ในการกินอืดเป็นอะไรที่คุ้มมาก เพราะแม่งได้แดกเยอะ เอาตะแกรงน้อยไหม ตะแกรงอันไหนวะ อันไหนใหญ่กว่ากันวะ อันนี้ใหญ่กว่า
เออ
ตะแกรงบ้านกูก็เหมือนมันจะตายแล้ว โอเค ไว้
เอ้ย ไหวเปล่ากูไม่ช่วยนุ้เว้ย
เฮ้ยดูถูกไป เดี๋ยวโอ้ยห้ามหวกลวกมือ นะโอเคครับผมหลังจากที่เราทำเสร็จแล้วแล้วก็หกไปส่วนหนึ่งด้วย โอเค ถึงแม้มันจะหกเราก็ไม่เคยเสียดายเดี๋ยวนะ
อืม
แต่ก่อนอื่น เราต้อง เอาเปิดแก๊สก่อน จะปิดทำไมวะไม่เข้าใจ
อืม ไม่ใส่น้ำมันอ่ะ
เฮ้ย คนโหดเขาจะใส่น้ำมันทำไมเดี๋ยวน้ำมันนะครับผมเราจะมาแนะนำว่า <laughs> เราต้องใส่น้ำมันในนี้เลย
อ๋อใส่ก่อนนะ
เราต้องใส่น้ำมันในนี้เลยพี่
เออ
เพราะว่าถ้าเราใส่น้ำมันในเนี้ย มันก็จะในเนี้ย โอเคครับผมแนะนำว่าห้ามไปเทน้ำมันใส่ในถ้วยแบบนี้นะเพราะว่า มันจะมีแบบพวกเกาะติดอันนี้คือโชว์โง่เอง โอเค มา
เหลืออยู่แค่เนี้ย
กูถูแม่งเลยอ่ะถู โอเคไป
เอ้ย
แล้วก็ที่เหลือ ตามด้วยคน คนนะเว้ย คนนะเว้ยให้น้ำมันมันโดนทุกเส้นไม่รู้มันจะโดนทุกเส้นหรือเปล่า คนไปได้แหละเฮ้ยดู step การคนซะก่อน กลิ่นเริ่มมากลิ่นเริ่มมา original จากซอง โอเค คนไปก่อนครับผม ปั๊บปั๊บ อันนี้ใส่น้ำมันปะวะ
ใจดิเฮ้ยใส่ก่อนดิเดี๋ยวน้ำมันมาเดือดนะเว้ย
โอเค น้ำมันแนะนำให้เป็นน้ำมัน ทำอาหารนะครับห้ามเอาเป็นน้ำมันรถเด็ดขาด เพราะถ้าคุณเอาน้ำมันรถเมื่อไหร่
คนจะตายทันที
คุณจะตายทันที แดกปุ๊บหลับปุ๊บแน่ โอเค ผัดมาม่ากูเหลืออะไรวะเนี่ยฮะ
นี่
เส้นมึงไม่ออกจากกันเลยโอเค เรียบร้อยหลังจากนั้น ไป
นี่เพิ่งซื้อมาใหม่
ซื้อมาใหม่เลยนะเว้ย ซื้อมาใหม่เลยนะเว้ย
เอ้ ย
มีครับมีน้องๆบอกว่าพี่เวฟครับใช้เป็น อะไรนะไม้สิมันถึงจะไม่มีแบบ พลาสติกเข้าไปในอาหารจะได้ปลอดภัยนะครับผมกูซื้อมาแล้ว
ก็ปกติก็ใช้เหล็กไม่ใช่เหรอ
มันไอ้นี้
มันอะไร
มันเทฟลอนมันก็ออกดิ
เออเออได้ได้อ่ะ
ตากล้องโง่ครับผม ไม่คิดถึงเทฟลอนกูจะออกเลย
ปล่อยแม่งอะซื้อใหม่ก็ได้นี่
อันนี้มันไม่คมไงอันนี้มันตู้
อ๋อ
โอเคครับผมเรียบร้อยแล้วฮะ ทำไมกูคันเนี่ยวะ มาอันดับต่อไป
มึงไม่อาบน้ำไง
เฮ้ยพูดใหม่ดิเฮ้ย อ่ะครับผมเราจะทำการเอาเส้นลง ใช่ไหม
ใช่ ใส่เลย
มันไม่ต่อมันไม่ต่อ
ผัดผัดผัด นี
เฮ้ย่ เฮ้ยเฮ้ยพี่ตามด้วยไข่นะพี่
เอาไข่เหรอไม่เอาผงกันนะ
เออไข่ ไข่ไข่ เออมาเอามาดู
ก็ถือมือเดียวได้เลย
กัดกันกัดกันเอ้ยโอเคครับผมแต่กล้องบอกเว็บใส่ไข่2 ฟองเลยพี่ชอบได้พี่เดี๋ยว่จัดให้
นี
ทิ้ง
มันก็ต้องใส่ไข่อยู่แล้วไม่ใช่เหรอว่าผัดมาม่า
ออก ปั๊บ ล้างมือซะหน่อยแล้วก็เปิดเตาแก๊สครับผม ตามด้วยคนเหมือนเดิมฮะ
โรยเกลือหน่อยไหม
เออว่าลืมโรยเกลือ เดี๋ยวค่อยโรยพี่
อ๋อ
ทำไมไข่ไม่แตกเลยวะ เฮ้ยเดี๋ยว
ใส่น้ำใส่น้ำใส่น้ำ
ไข่ไม่แตกเลย ใส่น้ำด้วยเหรอ ชิบหายแล้วน้ำไม่มี
เอาน้ำ
โอเค น้ำ โอเค ให้มันใส่น้ำเลยเหรอเพิ่งรู้ได้มาว่าผัดมาม่าเขาใส่น้ำเลย
เปล่า ใส่ไม่ให้มันติดกระทะ
อ๋อ โอ้มันติดเรียบร้อยแล้ว
ไอเหลืองละเหลืองละ
มันติดเรียบร้อยแล้วพี่ เฮ้ยดีป่ะหน้าตาดูดีมีหลักการ โอเค
เดี๋ยวเอานี่ใส่ด้วยนะครับ
ซองนะฮะ original
เร็วๆเร็ว
ว่าเดี๋ยวก็ไม่ได้กินโอเคแป๊บนึงเดี๋ยว
ไอ้หนักนะเว้ยกล้องแม่งไม่ใช่เบาๆ
โอเค ไป อันดับต่อไปเราจะมาทำการใส่ผง ซึ่งเราก็จะใส่ให้ทั่วๆรส
นี่ใส่แม่ง3ซองเลยป่ะแบบ
3 ซอง
รสจัดจ้าน
รสอร่อยแน่นอนบอกตรงๆอูมามิหรือเปล่าไม่รู้นะจ๊ะ
ในนี้มีแบบไอเราแบบต้ม3ซองป่ะหกไปซองหนึ่ง
ใช่ เราต้ม3ซองนะฮะแต่หายไปซองหนึ่งลงพื้นไปแล้ว โอเคมาแล้วเราก็คลุกไปเลย ไม่ต้องเปิดเตาแก๊สนะครับเพราะว่าแม่งสุกแล้ว เอาไว้ เอาไว้ดูไว้ผู้ใหญ่บ้านประกาศนะฮะไม่ต้องสงสัยว่าเสียงอะไร
เขาบอกว่าบ้านใครไฟไหม้ก็ไม่รู้
ใช่ กูด้วยแหละเผา โอเคครับผมเรียบร้อยแล้วฮะ และนี่ก็คือ ผัดมาม่าของเราเราจะไปใส่จานกันเดี๋ยวมากินกันโอเค
นี่
อ่ะต่อไป
เด้ อร่อยปะอร่อยปะ
อร่อย จะอร่อยกว่านี้ถ้าคนตากล้องถ่ายคลิปแรกมึงไม่ ถ้ามึงเปิดไมค์นะ
นี่เอ้ยกูขอโทษ
ครับก็ หลังจากที่เราทำเสร็จแล้วเราก็ใส่เบอร์หน้าซอยไปนิดนึง แล้วก็ ใส่เกลือลงไปด้วยเราจะได้เป็นมาม่า ดู
มึงรีบกินดิ กูจะได้กินด้วย
เอาล่ะ
กูเห็นแล้วกูเก่งมานานแล้ว
ครับผม คลิปนี้อาจจะสั้นไปหน่อยเพราะเรารีบทำมาม่านะฮะเดี๋ยวเราจะไปกิน ขอกินมาม่าก่อนแล้วกันเดี๋ยวเราค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง ครับผมอย่าลืมกด like กดแชร์กด Subscribe ว่ายุงเยอะกว่าพี่แถวนั้น
ไปย้ายที่เถอะ
ไป